อาจารย์ งานทุ่งช้างนะครับ เที่ยวสามทุ่มอยู่ตรงนี้ไหมครับติดต่อร้อยสิบสามด่วนเลยครับ
ได้ได้ได้ ไหน
เนี่ยแหละเจ๊
โบ๊ทนั่งไหนเนี่ย โบ๊ทนั่งไหน
ดีสี่ดีห้าเนี่ย
ดีสี่ ดีห้า
ขออนุญาตดูตั๋วนิดนึงนะคะ เนี่ยแหละเจ๊นั่งนี่ตัว เจ๊ไม่ได้เอาน้ำมาใช่ไหม คนละกี่บาท
บวกรถนี่นะเหมือนเราเดินป่าประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ขึ้นไปก็คือมีเขาอยู่สันเขาเลย
อะไรนะคะ
บัส
เราหาที่จอดรถ
ต้องลงไปให้เขาดูใช่ไหม
เขาบอกว่าลงซื้อบ้านหนึ่งคน
คนคนขับอ่ะ
อ๋อซื้อซื้อของอุทยานเหรอ
เอ้า
อ้าว
ขับเลยเหรอ อยู่ไหนตอนนี้
กำลังขึ้นดอยอินทนนท์แค่นี้ก็หนาวมากแล้วค่ะถ่ายน้องด้วย
อ้าว
หนาวมากค่ะ จะแข่งตายอยู่แล้ว
ตอน
ห้าเจ็ดศูนย์หก สองสองสามหก
แปดห้าเจ็ด
สองสองสาม
เดินสามชั่วโมงอ่ะ ไกลไหมล่ะ เดินแค่นี้ยังเหนื่อยเลย
อ่าเราจะเรียกว่าเม็ดเมานกนะ เมานก
ให้นกมากิน
ครับผม เป็นชื่อของมันส่วนใหญ่จะมีแค่นกกับระเบิดเข้ามากินครับ
จะตายแล้วค่ะ
ต้องหมดเลย
อะไรสามกิโล
จุดไฮไลท์ จุดที่เป็นกิ่ง เนี่ยถ่ายรูปไปเยอะนะเว้ยตรงเนี้ย
หลบเลย
นะครับถือว่า ก็คือในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ก็จะมีหมอกมาบังวิวเราจะไม่เห็นวิวที่อยู่ข้างล่างนะฮะ
เช้าสุดเปิดเนี่ย
หกโมงเช้าครับ อ๋อสำหรับตัวนี้นะครับ
ตอนไหนเข้าที่อ่ะ
ไปเชียงใหม่
ได้ปะ เดี๋ยวมัน
มันไม่แสงอ่ะ
เอาไม้ไปด้วยป้าไม่ได้กลับมาแล้ว เอาไม้มาเลยเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมนี่
ขาลงไม่เห็นเรียกว่าหญ้าสามเหลี่ยม เป็นหญ้านะคะ
คนนี่
เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ ถ่ายได้ปะ
ตรงนี้มันสวยเยอะกว่านี้อีก นี่ทางหลัง
ข้างล่างเลยวะ
แบบนี้ปะ เฮ้ยดูของมึงดิ
ถ่ายให้ดีๆขึ้นมา เอาแบบไม่ต้อง
แนวตั้งเหรอ
เอาไปนอนเมื่อกี้แหละแต่แบบไม่ต้อง
เฮ้ยแนวตั้งก็สวย หันหันมาเออ
แม่ถ่ายรูปไหม จะลงมาดิจะไม่แน่
ขอแบบแนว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 
ไปเลย
ไปนั่ง ตรงนี้สวย
โอเคไม่เป็นไรค่ะถ้าเดินไปก็เดินเรื่อยๆแต่กี้นึกว่าถ้าอยู่
เราเดินยังไม่ถึงหนึ่งวัน
ไม่ถ่ายเหรอวะ เจงเจงเจงอยู่ข้างบน อยากให้เจไปยืนอยู่ในรูนะ
ดูได้นะเว้ย
ใช่
มีแสงไหม
เจงอย่าวาง
นี่ไงตรงนี้ก็ได้
ได้ตรงนี้
นี่นี่ตรงนี้
น่าจะถ่ายย้อนขึ้นไป
อ๋อนู่นนู่นอยู่นี่ก็เห็นแล้ว
ไม่ได้หรอก กินได้อีก
เออเจือบ
มามามา
ไม่กล้ากิน
ไปปลาละ
ไป
เออน้องมาอยู่ให้เรา ป่าป่าแบบนี้
แทรกตามไปได้
เอาแบบไหนอ่ะ
ถ่ายแบบที่หันหลังเฉย
หันหน้ามั่งเหอะ มัวแต่หันหลัง
แล้วไม่เห็นถ่าย
ไม่หันหน้ามั่งอ่ะ
หันหันหันหลัง
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วแล้วพี่เห็นถ่ายให้หนูบ้างไง ดูหน่อยนะ พี่หนิงอะถ่ายไม่สวยอ่ะ
อันนั้นไม่สวยแต่ตอนนั้นน่ะสวย
ตอนไหน
เออไม่ได้วิวเลยอีกควรจะเป็น
แสดงวิวให้แล้วลูกตอนนั้นลูกข้างหลัง โอ้เมฆเข้าตัว
ที่กลัวคน
ไม่กลัว ทำไมเหรอ
นี่ไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีย้อนเต้านี่ได้
โอ้แต่ฉันน้อย
แล้วเดี๋ยวจะหาลงไป
เดี๋ยวกูที่มันถึงกูเช่กูเท่กูรู้ใช่แล้วเคยมันเทไปงวดชี้เซ็งไปอย่างไรกูผมเนี่ยมั่ว ไปเซ็งเสียอย่างกูจำเถหน้า
ขาเลยเหรอ
ฮะ
ขาเลยเหรอ
เลยสิขาได้ไหมมาขา
มีคนล้มแบบเต็ม
อ่ะเราไม่เข้าไปก่อนก็ได้ อ่ะก็เมฆเย็นชอบไหม ชอบไหมเมฆเย็นๆสบายนะ
อืมคิดถึงป๊อปเปอร์เลยนะเจเนาะ
นะเมฆเย็นสบายใช่ไหม
แต่ว่ามันโตกว่านี้ ไอ้น้องข้างๆที่นั่งอยู่กับแม่เขาอ่ะ
อืม
โคตรน่ารักเลย แบบจมูกโด่งปากเล็กๆอะ
Mình có xe mót đổ rồi xó cái cái của mình ra. Ô, à,
ผมหน้านี้
ô, có xe.
นะ
Tôi, tôi chào nó.
อ่ะจะมึงจะเขียนชื่อเหรอเจ๊
Mình chào không chỉ mà,
เขาเรียกว่า ดอกอะไร
nó ta tôi muốn này sao chứ?
ที่ของผม
Bố chuyện chơi luôn đi.
หลังพันปีเหรอ
Sao, sao bây giờ nhân đỡ.
ปี
เงินเดือนมาเนี่ย
Thế nè.
ยังเนี่ยมันเนี่ยเสียเดียว
อะไรนะ
Đô đô nhìn giờ nhìn nhỏ nhỏ nên nhà đấy chỉ phụ cũng đó này chúng na.
ไอ้เขามาอยากเจ๊ซื้อซะ
Có mà nè nhà thì nhà cái này cho nên có một phần nhà rồi nhà đấy chỉ nhà na. Có bao nhiêu nhà,
ธรรมดากัน
có bao nhiêu nhà đấy ạ.
อ๋อเนี่ยเนี่ยกูเป็นชายเราอาจจะ
Ồ, thế nên giờ chỉ có điểm này có thì đã là lời phong cho nó.
กูได้หรอ
Ờ, này hả? Có sảnh thầu không nhớ tiếng à?
ลงโทรศัพท์โทรศัพท์หล่น
เจาะ
Trọ.
เนี่ยเนี่ยมึงเจาะ
Nên ở nên nhà phong trọ.
กูมายากูมายาเผากูเย้า
นี่ไงกุหลาบพันปี
Ờ,
เนี่ยเนี่ยยังชายเนี่ยเนี่ยล้อเนี่ยเนี่ยได้หรอใช่นี่
หายใจละเออ
ờ, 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 nên nhà phong trọ phải không?
คำแดง
Ờ.
เกิน
ระวังร่วงอ่ะ นี่อ่ะ
บอกตัวเอง เนี่ยกุหลาบพันปีดอก
โบต้องยืนฝั่งเนี้ยเราต้องถ่ายย้อนขึ้นมา
เนี่ยถ่ายถือดอกหญ้านี้อยู่อะ
หืม
เนี่ยถ่ายถืออันนี้อยู่อะ
อ๋อแล้วไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
อ่าเดินอ่าเข้าป่าไปอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ แต่ข้างหน้าลงไปไม่ได้พี่เพราะว่าฝั่งนู้นไปจะเป็นหน้าผาเยอะมาก จากนี้ไปในครึ่งทางนะครับไปถึงทางออกนะฮะ
ขึ้นค่ะ
ใช่ครึ่งทางฮะ
อ๋อ
กันไหวไหมครับ
อันนี้ขึ้นแล้วนะ
จากนี้ไปนะครับจะเราจะขึ้นอีกรอบนะ
อันนี้คือรอบสอง
ขึ้นรอบไหนแล้วคะเนี่ย
อ่า รอบที่สี่
อ่ะ
นะครับ
รอบที่สี่แล้ว
ครับผมใช่
ทั้งหมดแล้ว
หก
แล้วก็ลงอีกไหมคะ
หมดแล้ว
จากนี้ไปนะครับเราขึ้นไปใช่เปล่าแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบนะครับแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นอีกรอบแล้วก็ลงแล้วก็จบนะ <laughs> นิดเดียวครับ สู้ๆนะจากนี้ไปเลยไม่ไกลห้าร้อยเมตรนะฮะ
อืม สองร้อยบาทต่อกลุ่ม
เหนื่อยปะ
เหนื่อยดิ
เหนื่อยอะ
จะตาย
ชิวๆใช่ไหม
ชิวๆตกไปแล้วลูกต่อ ถ่ายรูปเนี่ยลึกหน่อยดิ ถ่ายไหม
ถ่ายเลย เรียกมาดิ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้มั้ง
เนี่ยตรงองศา
ถ่ายกันหมดเลย เต้นถ่ายด้วยกัน ผิงดอกไฟไปในตัว เจ๊ก็นั่งอยู่ไปไหนเนี่ย เบาๆนะ หุยฟินอ่ะ เจ๊ เจ๊เร็ว
กินดิ วันนี้ชิวๆตอนเย็นนะ กินกินหมูกระทะ
โอ้ถ้าต้องยืนกินนะคะมันสูงเกินตัวเตี้ย
อืม ทำ
โหมาถ่ายให้หน่อยดิ
ไปถ่ายคลิปอีก
ได้ปะ
ก็ขยับไปมาก็ได้
อ้าวไม่เหรอ
เอามือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รู้สึกไง
อิ่ม
ไปไหนมา ฮะ
ไปนิมมานมาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องขึ้นดอยเราต้องมาเตรียมเสบียง
ของมือ